ตลอดหลายปีที่ผ่านมาภาคประชาชนในพื้นที่ภาคใต้กับดีสลาตันค่อนข้างใกล้ชิดกัน สื่อของไทย พี บี เอส ในในนามของดีสลาตันที่เปิดพื้นที่ให้กับภาคประชาชนโดยเฉพาะของภาคใต้เนี่ย ค่อนข้างเป็นพื้นที่ ของภาคประชาชนจริงๆเพราะว่าหลายๆประเด็นสามารถนำเสนอได้ ด้วยมุมที่ลึกและก็เป็นมุมมองของภาคประชาชนจริงๆซึ่งตรงนี้เอง เอ่อมันทำให้สื่อเมื่อนำออกไปสู่พื้นที่สาธารณะของทางประเทศเนี่ยมันมีพลัง และมันเป็นเรื่องราวที่ภาคประชาชนอยากนำเสนอซึ่งตรงนี้คิดว่าที่ผ่านมาเนี่ยทางดีสลาตันเนี่ยทำได้ดี นะครับและเราเองก็เหมือนภาคประชาชนกับดีสลาตันเองของไทย พี บี เอส เองก็เดินกันมาแบบสวยงามในช่วงที่ผ่านมาตลอด
มันเป็นการส่งเสริมซึ่งกันและกันที่ดีมาก ในกรณีของปากบาลาของการเคลื่อนไหวเรื่องท่าเรือน้ำลึกก็แล้วแต่เรื่องของการจัดกิจกรรมสมัชชา คนสตูลก็แล้วแต่อะไรพวกนี้นะผมเข้าใจว่า เราก็จะเห็นดีสลาตันติดตามพวกเราอยู่ตลอดการสอบถามถึงเรื่องของเอ่อเอ่อช่วงนี้มีอะไรบ้างจะทำอะไรบ้างเนี่ยมันก็เห็นสื่อที่เฝ้าติดตามเราผมผมผมเข้าใจว่านี่คือความแตกต่างที่เราเห็นว่ามันมีรายการลักษณะอย่างนี้อยู่ใน ในทีวีที่เป็นกระแสหลักนะ
เท่าที่เรารู้จักรายการดีสลาตันมาเนี่ยผมคิดว่ารายการดีสลาตันเป็นประโยชน์กับพี่น้องขบวนเครือข่ายประชาชนในภาคใต้มาก ถามว่าทำไมถึงพูดแบบนี้เพราะว่า เวลากิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการสร้างกระแสสังคม การส่งการผลักดันนโยบายการเปลี่ยนแปลงสังคมในระดับพื้นที่เนี่ยซึ่งเราจะมีช่องทางจากสื่อส่วนกลางเนี่ยน้อยมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยในฐานะที่เป็นสื่อสาธารณะเรามีรายการดีสลาตันซึ่งเป็นพื้นที่ของคนภาคใต้เป็นพื้นที่เคลื่อนไหวทางสังคมสูงมากกับการเปลี่ยนแปลงประเทศ แต่ถ้าขาดพื้นที่ แบบนี้พื้นที่ ตรงกลางที่จะนำเรื่องราวของพี่น้อง ประชาชนหรือองค์กรชุมชนในภาคใต้ที่จะบอกเรื่องราวให้กับคนภาคอื่นๆหรือบอกเรื่องราวให้คนในประเทศได้รับรู้ รวมไปถึงกรณีศึกษาต่างๆที่จะไปผลักดันเชิงนโยบายการเปลี่ยนแปลงสังคม
คือสำหรับดีสลาตันแล้วเนี่ยนะคะถ้าเป็นการทำงานในพื้นที่ของจังหวัดชุมพรเนี่ยโดยส่วนตัวเนี่ย เวลามีเรื่องราวในพื้นที่ที่เราจะสื่อสารออกไปนะคะส่วนมากเนี่ยต้นว่าจะเป็นคนประสานเป็นคนเชื่อมใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการนำเสนอเรื่องราวของพื้นที่ชุมชนผ่านดีสลาตันเนี่ยมันทำให้ เรื่องราวความงดงามของวิถีชีวิตนะคะอาชีพ หรือแม้กระทั่งเรื่องของวัฒนธรรมที่มันเป็นการดึงเรื่องราวตั้งแต่รากเหง้าของคนใต้เนี่ยโดยเฉพาะพื้นที่จังหวัดชุมพรเนี่ยมันเป็นการถ่ายทอดสู่สังคมภายนอก
ประเพณีตัววัฒนธรรมตัวความภูมิใจที่มันมีอยู่ในชุมชนเนี่ย บางครั้งมันถูกลืม ต้องขอบคุณรายการดีสลาตันเลยนะที่เปิดบันทึกตรงนี้ซึ่ง คนเก่าคนแก่เขาบันทึกไว้ในสมองบันทึกไว้เป็นความจำ แต่คนรุ่นหลังมันไม่มีไง ก็ได้เปิดออกมาเป็นการสร้างความภูมิใจภายใต้ ทรัพยากรธรรมชาติที่เรามีสิ่งแวดล้อมที่เรามีวิถีแม้ทั้งเก่าและใหม่นี่คือนี่คือประโยชน์ภาพ แค่มุมหนึ่งที่ที่ทางดีสลาตันนำเสนอผมมองอย่างนั้น